ตีสี่สี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้เตรียมออกเดินทางไป จังหวัด สระแก้วนะครับที่วัฒนานครนะครับ เพื่อนำไก่ ไปส่งให้กับสมาชิก ฝากเลี้ยงนะครับ จะเป็นเพื่อนผมเองแหละ นะครับจะเอาไปฝากเลี้ยงที่ ซุ้มของ เพื่อนกันนะครับ นี่ครับตีสี่สี่สิบเอ็ดเนาะไปเริ่มเอิบออกเดินทางกันดีกว่า นะครับ เดินทางมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ตีห้าสี่สิบสองนาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เส้นระหว่าง ฉะเชิงเทราเพื่อจะเข้า สระแก้วแล้วนะครับ ก็อีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาพร้อมกับเด็กๆอีกสี่ตัวนะครับ เป็นตัวผู้ สามนะครับ แล้วก็ตัวเมียหนึ่งนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศเช้าๆนะครับตีห้าสี่สิบสามนาที หกโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวแวะปั๊มสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทำการ ซื้อของกินหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหลังนี่ นี่ครับสี่ตัวขันอกอากเลย